สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้วพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างกะสิพาไปหาผู้สาวลูกสองผู้สาวลูกติด <laughs> อ่าผู้สาวลูกติดกำลังงามเนาะเพิ่นน่ะอยากมีคู่ว่าซั่นซะสาวกึ่มก็เลยมีโอกาสได้สิมาหาเพิ่นมาลมมาถามข่าวข่าวว่าเป็นมาจั่งใดเนาะ มีมีลูกสองคนเนาะ เดี๋ยวอ่าสาวกึ่มกับสาวลาสิพาเขาไปหาเพิ่นเลยว่า เป็นคนหน้าตาจั่งใดงามบ่จั่งใดหรือขี้ร้ายบ่เฮาก็สิพาไปลมกันเลยพี่น้องเนาะไปกันเลยจ้าพี่น้องสบายดีสาวน้อย
โดยสบายดีเนาะ
เจ้าสบายดี
สบายดียกมือสบายดีเลยเนาะสบายดีจริงๆเนาะ
สบายดี
<laughs> มันอายเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อโอเคอะได้แล้วมื้อนี้ก็สาวกึมก็มีโอกาสเนาะมาแวะหลิ้นนำสาวน้อยเนาะสาวน้อยเพิ่นก็เป็นรุ่นน้องสาวกึมรุ่นน้อง จากประมาณจักปีหนึ่งนี่แหละแต่เพิ่นก็ได้ยินข่าวเพิ่นโสดมาดนเนาะโสดมาดนเนาะสาวหลายเนาะ เพิ่นก็จะมีคู่มีเนื้อมีมีเนื้อคู่สาวกึมก็เลยมาแวะหลิ้นนำเพิ่นมาทักทายสบายดีเผื่อว่ามีหนุ่มๆผู้ใดสนใจอยากอยากมาเป็นคู่เพิ่นเนาะหรือว่าอยากโทรมาจีบมาหลิ้นก็ได้เนาะ ก่อนอื่นสาวกึมสิถามสาวน้อยว่าสาวน้อยนี่โสดมาจักปีแล้วสาวน้อย
โสดมาห้าปีแล้ว
ห้าปีบ่
ห้าปี
แม่น
โอ้ห้าปี ห้าปี ห้าปีก็คือเลิกแล้วก็ยังบ่ได้มีเคยแต่งงานยังบ่ได้มีแฟนเลยบ่
ยัง
ยังบ่ได้เคยมี
อืม
โอ้โสดสนิทเลยตอนนี้ ตัวจริงเพิ่นงามๆเด้อพี่น้องเพิ่นจะบ่ขึ้นกล้องสาวกึม
แต่ว่ามีคนในใจอยู่บ่สาวน้อย
ยังบ่มียังซอกอยู่
บ่มีเลย
ยังซอกอยู่
ยังซอกอยู่อืมโสดมาโดน ว่าง่ายๆซะว่าอ่าอ่าตะกี้เนาะแบบอ่ะขออนุญาตถามเนาะเท้าความก่อนตอนนี้สาวน้อยอายุจักปีก็ลืมถามถามแล้วบ่
ยัง
เจ้าจักปีก็สาวน้อยตอนนี้
สามสิบห้า
โอ้สามสิบห้า
สามสิบห้ายังแจ๋วเนาะ
โดย
มีลูกแล้วบ่เอื้อย
มีสอง ลูกสองคน
สองคน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หญิงเบิดสอง
ถ้าสมมุติว่าสิสิสิอ่ามีอันผู้บ่าวอยากมาจีบมาลมก็อยากให้รู้ว่าสาวน้อยสาวน้อยเพิ่นมีเพิ่นมีลูกสองคนเนาะ
แม่น
ลูกสาวสองคนลูกสาวเพิ่นก็กำลังเป็นตาฮักพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนบ่ตอนนี้
ไปโรงเรียนเบิดสอง
โอ้ไปโรงเรียนเบิดสองโสดมาดนเนาะ
แม่น
สาวน้อยอันตะกี้เป็นหยังเนาะจั่งจั่งเลิกกันเนาะกับสามีนะเว้าได้อย่าหา
ญ้อ อั่น สามีติดลิ้นติดกินนี่แหละ
บ่เข้าใจกันเนาะ
ก็บ่เข้าใจกันหน่อยหนึ่งแล้วก็
อืม
หย่ากันไป
เนาะอยู่กันบ่ได้เนาะ
แม่น
อยู่กันมาโดนบ่สาวน้อยเจ้ากับสามีเจ้า
อยู่กันก็ แต่งงานกันก็เริ่มสองพัน สองพันแปด สองพันเก้า
อยู่มาจักปีประมาณนี้
สิบกว่าปีพู้นแหละ
เอออยู่นำกันสิบกว่าปีเนาะ
แม่น
ก็พยายามแบบเข้าปรับความเข้าใจกันหยังแต่มันก็ไปบ่ได้เนาะสาวน้อยเนาะ
แม่นแม่น
อืมเพราะบางคนก็คือรู้แหละแบบบางเทื่อคนอื่นเขาบ่ได้อยู่นำเราเขาบ่บ่เข้าใจเราว่ามันมีปัญหาหยังเนาะ
แม่น
บางเทื่อเรา
เขาบ่อยู่นำเขาก็บ่รู้
อืมแม่นๆแต่คนอยู่อยู่ในพื้นที่ก็สิรู้ว่าเป็นหยังจั่งใดคือเป็นเรื่องส่วนตัวเพิ่นแหละแต่เราก็เว้าหลายก็คือจั่งอะละลาบละล้วงก็เลยบ่อยากเว้าหลายก็เลยเว้าเรื่องอ่าคืออ่าแต่กี้เพิ่นเคยมีสามีแต่งงานกันได้ลูกสองคนลูกกกจักปีสาวน้อย
ลูกกกสิบสามปี
โอ้เป็นสาวเดะเนาะ
ผู้ที่สองก็หกปีปลาย
โอ
ส่ำน้องอ้อมเลยเนาะสิบสาม
สิ
้
ปี
เข้าเจ็ดปีแล้ว
อ๋อก็แสดงว่าคันเพิ่นมามีผู้บ่าวอยากลมหยังก็สิบ่ค่อยยากกับลูกน้อยปานใดเนาะสาวหลายเนาะ
อืมแม่น
เพิ่นก็สิมีเวลาลมกับผู้ผู้บ่าวนะอันสสาวน้อยมีสเปกในใจอยู่บ่ว่าอยากได้ผู้บ่าวอายุจักปีหยังนั้นนี่หั้นนะมีสเปกอยู่บ่ว่าต้องการคนอายุเท่านี้เด้อจักปีจักปีเด้อสเปกข้อยอันนี้นะ
สเปคของเจ้าเป็นคนอายุน้อยอายุหลายสูงต่ำดำขาวหั้นนะ
อา แม่นเพราะว่าลางเทื่อแบบว่าอันแบบว่า
ประมาณกลางๆนี่แหละ
กลางคน
แม่น
ส่ำเราหรือว่าอายุสามสิบสี่สิบบ่เออบ่แม่นส่ำเจ้าก็สามสิบสามสิบอ่า
ประมาณสี่สิบซะ
สี่สิบขึ้นไปเนาะ
แม่น
เพราะว่า
คันละห้าสิบก็ย้านมันเฒ่าเกินเนาะ
บ่แม่นสี่สิบพอดีเพราะว่าอายุก็ลื่นเราแน่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ดูแลเราได้เนาะ
แม่น แม่น
หรือว่าตอนนี้อายุอายุสาวน้อยสามสิบห้าเนาะ
แม่น
หรือว่าสามสิบแปดขึ้นไปเนาะ
แม่น
สามสิบแปดขึ้นไปได้เด้อพี่น้องทุกคนกับคนเราผู้หญิงเนาะเคยเคยอ่าแต่งงานเคยผิดพลาดมาในชีวิตแล้วก็ย้านแหน่บางเทื่อเนาะ
แม่น
สิเริ่มสิสิเริ่มชีวิตคู่ใหม่ก็ย้านแม่นบ่สาวน้อยย้านแบบโอ้ย้านเขาบ่ฮักบ่ฮักเรา
แม่นแม่น ย้านมันพลาดอีก
เนาะเพราะเพิ่นก็อยู่มาโสดมาหลายปีเด้อสาวหลายจักปีก็โสดมานี่
ก็ประมาณห้าปีห้าปีปลายนี่แหละ
ห้าปีปลาย
แม่น
ป๊าบ่เคยมีผู้บ่าวบ่
แต่ว่าบ่คิดที่จะมีใหม่บ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
ยังชอบอยู่ ก็
คิดอยู่บ่ที่ผ่านมาน่ะ
คิดแหน่ก็อยากคิด คิดแหน่บ่คิดแหน่บางทีก็
บางทีก็บ่คิดแน่
อืม เพราะว่าลูกเรายังน้อยหั้นนะ
อะสิ เนาะย้านย้านเขาบ่ฮักลูกเราเนาะย้านลูกเราเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น แม่น
มีมีอยู่แบบว่าเออต้องแบบว่าอะโอเคอายุสี่สิบขึ้นเนาะแล้วก็ต้องการอยู่บ่ว่าคนในลาวหรือรับแต่เฉพาะคนลาวหรือคนไทยหรือว่าคนอยู่ต่างประเทศรับอยู่บ่แบบนั้นหรือจั่งใด
คนบ่ได้ก็เบิ่งนำไปซะก่อน คน
อ๋อขอเพียงแต่ว่าเขาฮักเราดูแล take care เราเนาะฮักลูกเรา
แม่น แม่น แม่น
พอสาวน้อยนี่งามเด้พี่น้องเอ้ยตัวจริงเนี่ยว่าตรงๆโลดสาวหลายก็งามธรรมชาติเจ้าบ่ได้ศัลยกรรมหยังติ
บ่ บ่เคย
ดังก็บ่ได้ศัลยกรรมโอ้แต่พี่น้องเอ้ยเพิ่นงามธรรมชาติธรรมชาติอีหลี
บ่ ธรรมชาติ พ่อแม่สร้างให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
ป๊า งามงามงามพี่น้องเอ้ยตัวจริงเดี๋ยวสาวกึ่มอยากให้บอกว่ามันอยู่ใกล้กันนี่แบบงามอีหลีตัวจริงแล้วนี่งามซะหน่อยนี่บ่แม่นว่าบ่แม่นเราเป็นคนบ่ดีหรือหยังเด้อเป็นหยังเราจึงอยู่เฮิงว่าติเราก็ย้านหนึ่งมาย้านเขาบ่ฮักลูกเพิ่นว่าแล้วมื้อนี้เพิ่นหาก็สิเปิดใจว่าซั่นซะเพิ่นหาก็สิเปิดใจคันมีเจอฮักแท้เพิ่นก็อยากอยากพ้ออยู่ว่าซั่นอายุก็สามสิบห้าแล้วก็โสดมาโดนสาวหลายโสดลูกติดตอนนี้ลูกใหญ่แล้วเพิ่นว่าลางเทื่ออันลูกใหญ่แล้วก็พอมีเวลาสิลมนำผู้บ่าวนี่เนาะคันลูกน้อยก็ไห้เด้ไห้
ลูกน้อยก็บ่มีเวลาลมเลย <laughs>
แม่นแล้วก็เพราะว่าอ่าเราเคยไปถ่ายคลิปแบบว่าสาวโสดเพิ่นก็ลูกติดคือเจ้านี่แหละตอนเพิ่นก็แต่งงานไปแล้วเราสิบ่ว่าชื่อไผเนาะแต่งงานไปแล้ว เพิ่นก็เว้าถูกคอกันแล้วลมกันเฮิงเติบเดะแล้วก็แต่งงานกันแบบว่าโอเคแหละสมบูรณ์แหละก็ดีใจนำเพิ่นก็ยังก็ยังบ่คิดว่าสิมีอ่าผู้สาวที่ว่าสมอ่าสมฮักสมหวังในความฮักเนาะสาวหลาย
โดย
แต่มันก็มีเดะสาวน้อยเอ้ยแบบผู้ลางคนก็เขาก็ดูแลเจ้า take care เจ้า
ส่งหลานเพิ่นให้เนาะ
หลานเพิ่นให้บ่ บางคนก็บ่ได้เห็นบ่ได้เว้าเสียอายเนาะอยู่กล้องแบบ บางคนเพิ่นเห็นเราเพิ่นอีตนเราก็เลี้ยงลูกช่วยเราก็มีซี้นะพอเห็นนั่นน่ะเพราะเราผู้หญิงเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
แม่น
เจ้านี่เลี้ยงลูกผู้เดียวเลยแม่นบ่
แม่น
คือแบบสามีนี่เลิกกันไปแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้เคยส่งเคยเสียบ่
บ่
โอ้บ่ได้มาส่งมาเสีย
บ่
ค่าร่ำค่าเรียนก็เจ้าผู้เดียว
แม่น
อ๋อเพิ่นก็นั่นแหละมาเปิดใจคุยกันเนาะก็บ่แม่นว่าเออเป็นผู้หญิงที่ว่าอะหยังต้องตามหาผู้ชายบ่บ่แม่นเนาะแบบว่า คนเราก็อยากเปิดใจเผื่อเจอฮักแท้เนาะในออนไลน์เนาะซะหน่อยเนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ยังได้ผัวอยู่ต่างประเทศผู้อยู่ต่างอเมริกาผู้อยู่คนละฟากโลกซี้นะเป็นหยังจั่งว่าอ่าสาวกึ้มก็บ่ได้บุลลีคนเอเชียเนาะคนเอเชียกับคนคนนอกคนทางในก็ดีเบิดแต่ว่าวาสนาของแต่ละคนเนาะ
แม่น
อันนี้คือกันซะหน่อยเพิ่นก็บางเทื่อก็เพิ่นเจอฮักแท้สาวกึ้มก็อยากไปเจอฮักแท้ล่ะเพิ่นก็เป็นรุ่นน้องผู้หนึ่งเด้สไลด์
แต่เอ้น้อยอยู่นำพ่อแม่บ่หรือว่าอยู่คนเดียว
อยู่กับเอื้อยสองคน
อ๋ออยู่กับเอื้อยสองคน
อยู่กับเอื้อย
แม่น
คืออยู่บ่อนนี้เลยแม่นบ่พัก
ซุม
แม่น
อาศัย
ซุมื้อนี้สาวน้อยค้าขายหยัง
ขาย
ข้าวสาร
ข้าวสาร หัวอาหาร
โอ้ข้าวสารอาหารแห้งเนาะหัวอาหาร
แม่น
อืมนี่เนาะเพิ่นขายเนาะพี่น้อง
เพิ่นขายพี่น้องอะเด้ อันนี้พี่น้องร้านเพิ่นก็อยู่แคมป์ทางนี่แหละก็ขายก็พอได้กินเนาะขายดีอยู่บ่สาวน้อย
ขายอาหารขาย
ก็ช่วงนี้ก็บ่ดีปานใด
ข้าวสาร ขายหลายอย่างเนาะ
ช่วงตั้งแต่อันตั้งแต่โควิดมานี่เนาะ
แม่น แต่โควิดมานี่ก็ขายบ่ดีปานใด
โอ้คือได้ยินข่าวว่าอยากไปทำงานเมืองไทยซะบ่ไปเฮ็ดหยัง
บ่ บ่เคยไปจักเทื่อ
อยากไปซะบ่หรือจั่งใด
ฮะ
อยากไปบ่หรือจั่งใด
คิดคิดไปซื่อซื่อ
คิดไปซื่อเพราะว่าเราบ่มีเงินเนาะ
คิดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
แม่น
เราเราบ่มีเงินที่ส่งเสียลูกเรียนเนาะ
แม่น
แล้วก็ช่วงนี้ขายอาหารก็บ่ดีแน่ขายข้าวก็บ่ดีแน่ได้ยินข่าวซาวกึ่งได้ยินข่าวข่าวมาก็แต่อีต้นเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
คิดอยากไปอยู่ คัน
อืม
หาบ่ได้ก็จำเป็นได้ไปหั้นแหละ
ไปแล้วเป็นเราเป็นปะลูกปะเต้าเนาะ
แม่น
เราก็เป็นห่วงได้สลาย
แม่น
เพราะลูกกำลังใหญ่สิบสามปีไปเทื่อเราบ่อยู่นำลูกนำหยังก็ย้านเขาเสียคนบ่มีคนคุมเนาะ
แม่นหั้นแหละเด็ก
แม่น
เออ
ลูกกำลังใหญ่เดะ
น้อยกำลังสิเป็นวัยรุ่น
แม่ลูกเพิ่นก็งามเด้พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นนี่งามเด้เรายังเป็นตาแพงเห็นเลยๆเห็นไปกินข้าวเปียกแล้วก็แม่ซาวกึ่มก็แบบว่าเห็นหลานเห็นหยังก็ส่ำว่าผู้หนึ่งลูกผู้หนึ่งนะสาวน้อยนี่ก็รู้จักกันพื้นฐานกันดีเพิ่นก็ดูแลลูกดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยฮักลูกเป็นผู้หญิงที่น่าฮักคันถ้าได้ผัวก็คือสิฮักผัวฮักแฟนเนาะอย่าขอโทษที่จะว่าคำว่าผัว
สาวน้อยน่ะเป็นคนยิ้มเก่งเนาะเอ้ยน้อย
สามี แม่น ถ้าเธอมื้อหนึ่งได้สามีก็คือสิฮักสามีสาดูแลสามีดีผู้นี้นะแต่ต้องฮักสาวน้อยได้เนาะอย่างน้อยก็คนเฮาเนี่ยก็จะได้ผู้ชาย take care ดูแลเฮาดีเนาะ
แม่น
อืมเคยผิดพลาดในชีวิตมาแล้วมันก็ต้องแบบเลือกแน่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่ว่าหน้าตาต้องหล่อบ่สเปกเจ้าว่าทาง บ่
ก็ ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหละ
ต้องลมกันก่อนเนาะ
แม่น
ลางเทื่อผู้ใดสนใจก็ทักมาลมมาหยังกันกะ
ทักลมกันเห็นหน้ากันซะก่อนแหละ
โน้ยสำหรับมีเฟซมี LINE เนาะ เจ้ามีเฟซมี LINE ติ
มีแต่ WhatsApp
WhatsApp เนาะ โอเค เดี๋ยวคันถามว่าผู้บ่าวท่านใดโสดเนาะเน้นว่าโสดเด้อบ่เอาเด้ออันผัวเขาหั่นเด้อพี่น้องเด้อส่วนเราอยากมาในรูปแบบผัวเขานี่ไม่เอา
แม่นเพราะว่าเพิ่นต้องการหาคู่เนาะ
อืมหาคู่ที่โสดอีหลีแล้วก็อยากสร้างครอบครัวอยากอ่ามีความฮักใหม่ที่ว่าจริงจังดูแลเพิ่น อ่ากับลูกเพิ่นเนาะส่วนแล้วเราไปถ่ายคลิปสามีห่างเนาะสาวหลายเจอแต่ผู้
โดย
ยังก็ผัวเขาเนาะสิเพิ่นพากันมามาหลอกกันซะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เพิ่นก็บ่ลงต่อเพราะว่ามันก็หลายๆรูปแบบ แต่ส่วนหลายพอห้างอยู่ทางอ่าต่างประเทศก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้แม่นว่าอะหยังเด้อแบบว่ามานี่อ่าเป็นอาจจะเป็นแบบว่า อ่ามัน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 เป็นเรื่องที่ธรรมดาเนาะทุกคนส่วนหลายกับบางคันบางคนก็รู้จักกันในเฟซก็ยังแบบว่าแต่งงานกันก็ยังมีซะหน่อย
แม่น
อืมมันเป็นเรื่องธรรมดาแบบเอ้ยเห็นเจ้าลิ้น
ได้ทั้งเฟซทั้ง LINE กันหลาย
เออหาคู่ไว้เฮาบ่ดีนี่บ่แม่นเด้ทุกคนเฮาต้องเปิดโลกกว้าง เปิดใจให้กว้างแม่นเปิดใจให้กว้างว่าเฮาเฮ็ดนี่มันบ่แม่นว่าเออผู้หญิงบ่ดีเนาะนี่เนาะแล่นหาผู้ชายบ่แม่นเด้อจ้าทุกคน
แล้วแต่สายแน่นเนาะ
ผู้หญิงกับผู้ชายทุกมื้อนี่ความเท่าเทียมเสมอภาคกันแล้ว ผู้หญิงเฮาหาเงินเองใช้เงินเองทุกอย่างเนาะ ก็ส่ำๆกันถ้าบางคนสิว่ามาคอมเมนต์ดราม่าเฮานะว่าเออเป็นหยังต้องแล่นหาผู้ชายหยังซี้นะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องก็ขอให้เบิ่งเลิกๆกว้างๆเปิดใจให้กว้างทุกคนเนาะ <laughs> อาสลาย
โดย
ก็อยากให้สลายโชคดีเด้อเจอคู่แบบอ่าผู้ที่ว่าฮักแท้เนาะเดี๋ยวสิอ่าส่งเพจส่ง LINE ให้ผู้บ่าวเขาผู้ใดอยากติดสนใจกันเนาะติดต่อเข้ามาช่องสาวกึ่มใจสว่างได้เดี๋ยวสิเอาเฟซให้เพราะว่าเพิ่นก็ ส่ำน้องสาวผู้หนึ่ง
น้อยน้อยอยากเว้าหยังบ่ อยากเว้าหยังก็เว้าออกมาโลด อยากฝากหยังถึงผู้บ่าวบ่ เผื่อว่ามีผู้เพิ่นเบิ่งอยู่หั้นนะ
ยัง
พอโลดจะว่าหยัง
ยังทันมีแหล้ว ยังบ่ทันเห็นกันเนาะ
เนาะอืมเนาะเจ้าค่ะ
ถ้าเห็นกันพู้นแหล้วจั่งมีแนวอยากฝาก
เราว่าบ่เก่งเด้สาวหลายเราอายซะหน่อย เราเป็นคนขี้อายยังไม่ได้ยิ้มเห็นบ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวกึ่มก็สิได้จบคลิปไปก่อนเพราะว่าซะหน่อยเราเว้าบ่เก่ง คันถ้าอยากอยากลมกับซะหน่อยเดี๋ยวสิเอาเฟซอันนี้ให้เพิ่นให้แล้วก็ต้องโสดอีหลีเด้อโสดจริงบ่ให้ตัวกันเนาะซะหน่อยเนาะ
แม่น
เพราะว่าคนปึ้งทั่วโลกเด้นี่บัดโทรมาทั่วประเทศเมกงเมกาโทรมาแบบว่ามีเมียอยู่บ่นอนก็สิมาตัวบ่ได้เด้อเนาะ
แม่น
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะสาวกึ่มก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่แล้วก็ฝากซะหน่อยคนโสดน้องสาวข่อยคนสวยนี่ไว้แน่ผู้หนึ่ง แล้วก็ผู้ใดอยากมาดูแลเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวสิเอาเฟซออนไลน์ให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไปก่อน สบายดีซะหน่อยลาพี่น้องแน่
จ้าสบายดี
สบายดี
ทางใด